บ้านเจ๊ดำ
ฟัน
มือก่อนมือก่อน
ฟันมือก่อน
มือมาแต่วัดกลับมาแต่วัดกัน
กลับมาแต่วัดเพราะคืนนั้น คืนนั้นพอปล่อยเลขเสร็จใช่ไหมมันดังทะลุฟ้า ผมก็โทรหาปู ปูโทรคุยกับปูก็ว่า ก่อนข้ามมาผมอาบน้ำเสร็จจะขึ้นนอนแล้วปู่โทรปู่ว่าโยมบ่าวมานอนที่วัดไหมผมก็บึงจากอุดรไปหาปู่ที่วัดเลย
ว่าปู่เรียกกลางดึกน่ะ ไปทำอะไร
แม่ ไม่ไปนอนไปไปนอนเล่นที่วัดนะครับผม
อ๋อไปนอนไปนอนที่วัดกับ
ใช่กับปู่
ปู่
ไม่ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงตัวเลขก็เหมือนเดิมของปู่คือให้แล้วให้เลย ไม่เปลี่ยนแปลงไม่เพิ่ม ไม่เปลี่ยนเลข
ตัวเดิม
ใช่ครับ มาก็มาไม่มาก็ไม่มานะครับผม
หลุดคือหลุด
หลุดคือหลุด
ตัวเดิม
ตัวเดิม
ไม่มีหลังไม้
ไม่มีหลังไม่ไม่มีว่าเข้านะครับผมเข้าก็เข้าไม่เข้าก็ไม่เข้า
อืมบ่มีพิเศษ
ปล่อยแล้วปล่อยเลย
ใช่ นอกจากปู่จะโทรมาย้ำว่านิมิตดีนะครับผม แต่รอบนี้ท่านก็นิมิตดี ปู่บอกว่า นั่นแหละ พวกอยู่ในกองสลากผิดกัน
แล้วมันหมายความว่ายังไง
นั่นเลยครับตีเอานะครับผมถ้าใครตีออกนะครับผม
ผิดกันแหละเด้อที่
แมน
ข้าเจ้าบ่ศูนย์บ่ผิดกันเด้
แสดงว่าศูนย์ไง
อืม
โมโหศูนย์ภาษาอีสานคือศูนย์แสดงว่ามีศูนย์
แมน
ทะเลาะกันมันก็ต้องโมโหอยู่แล้ว
ใช่
ศูนย์
ศูนย์หก ถามพี่บ่าวให้หน่อยสะใภ้เจ๊ดำฝันหรือยังคะ
อืมลืม
อ้าวลืมตัวละแต่ว่า
เออไม่ได้
มันมันเกินอยู่ว่า
มันเกินอยู่มันขวัญว่ามันเห็นเลขลอยมาแต่ไม่ได้ถามว่าตัวไหนที
ลอยมาแล้วเหรอ
แมน
เออเออเออ
โทรถามโทรถาม
มันพูดอยู่
โทรถามได้ไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวต้องไปไปไปถามแกก่อนเด้อ ได้บอกยาจังถามยาก็ได้เพราะว่าตื่นกล้อง แกตื่นมื้อนั้นย่านไปรี่เน้นบ่
ถามเจ๊ดำเนาะ
เออเออเออว่าเป็นโตใด
แมนเพราะว่านั้นมาผมไปรับมาจากกรุงเทพนะ มานอนที่บ้านคือเลขขวัญว่าเลขลอยมาห้าสองฝันก็ไม่รู้จะเอาอะไรใส่นะจับแปดใส่ก็ไปไปซื้อแปดห้าสองลูกสะใภ้เนาะ
ถือสามตัวเลย
ถูกสามตัวเลยแล้วก็
ได้
แล้วก็
สามตัวตรง
เห็นผมเห็นในกระดาษผมตั้งอยู่หน้ารถนะห้าศูนย์ล่างลูกสะใภ้ผมก็ไปซื้อห้าศูนย์ล่างอีกถูกอีก
นั่นแหละเขาเรียกคนดวงดี
คนดวงดี
ต้องให้พี่บ่าวพูดอะไรนะพี่บ่าว
คนดวงดีไปขี้ก็เพอเห็ด คนดวงไม่ดี ไปเก็บเห็ดก็เพอขี้นะครับผม
งวดนี้เจ้าจะพาได้ข่อยเก็บเห็ดหรือเก็บขี้
ไปเก็บเห็ดนะครับผมวันนี้จะพา เอฟ ซี ทั้งประเทศไปเก็บเห็ดนะครับผม
ใช่เราเอาผิดเด้อแล้วสิ
ตัวไหนไปเก็บเห็ดน่ะ
เจ็ดหกศูนย์กับแปดห้า เจ็ดหกศูนย์บนแปดห้าล่าง ตัดเล่นเอานะครับผม บางคนก็โทรมาถามไม่กลับเลยครับผมย้ำนะ ไม่กลับตับแตก
บอกกลับครับแตกพี่น้อง บ้านเลขที่หยังกับพี่เบา
สามสามเก้า
หมู่หยัง
หมู่สี่
หมู่สี่ สามสิบสามสามเก้าโมซีบ้านเลขที่นี่
เอาบ้าน
มีคนดวงดีหมดในหลังในในครัวเรือนน่ะ
บ้านเลขที่
แม่นมันลงเก่า
ลูกไผ่ลูกไส้ลูกสาวพ่อแม่
ถือว่าเที่ยง
ถือหมด
บ้าน
แม่น
ครอบครัว
ลูกสะใภ้มานอนคืนแรกนะ บอกว่าฝันว่ามีเลขลอยมาแดง มีลอยมาแค่ห้าสองแต่ลูกลูกสะใภ้ก็ชอบแปดเอาแปดใส่เข้าไปข้างหน้า ซื้อแปดห้าสอง
ถือ
ถือเฉย
งวดนี้ได้ข่าวว่าฝันไป
ได้ข่าวว่าฝันแล้ว แต่ยังไม่ได้ถามนะครับ ผมเพราะว่าเมื่อวานก็เอารถไปซ่อม
เอฟ ซี พิมพ์รอ
พิมพ์รอไว้ลูกสะใภ้เจดำนะครับผม
คือฝันเจดำฝันว่าลงศพอยู่บ้านเนาะเห็นบ่เลขก็ลอยมาอยู่บ้านเจ้าเด้
อืม
วันนี้ก็ฝันอีกแล้ว
ฝันเหมือนเดิมนะครับผม
อ่า
เพิ่นยังเชิญปูมาแล้วก็สิอยู่หัน
แมน
ผู้ได้เอาป่าเน่าซิ่วเน่ามาเทไว้แถวใด
ไม่ไม่ดังดีเลย
ดังดีตัวมันคุ้นในป่าก่อนเนาะ
มันได้ กินนานแล้วอ่ะพี่บ่าวถูกถูกไหมคะ เบอร์โทรเขียนไหม พอไหม หรือว่าพอแล้ว
พอแล้วล่ะ
พอแล้ว
พอแล้ว
เอาแล้วครับผม
เอานี่เด้อพี่น้องเด้อล่าสุดล่าสุดนี่ของจริงนี่เนี่ยไล่สดพร้อม
ล่าสุดก็ยัง
บ่แม่นได้โดดมาจากซ่องได้ซ่องหนึ่งนะครับ
อันนี้เราสุด
นี่คือล่าสุด
เอานะครับผมจะหมุนไปเรื่อย
ล่าสุดครับล่าสุด
ล่าสุดนะครับ
ล่าสุดล่าสุดพี่น้องยังหยดโตเก้าตัวเดิม
ฝันดีคือเก่านั่นล่ะ
ๆ ครับผม
วันนี้แล้วพี่บ่าวชอบที่สุดตัวไหนคะในนี้
เจ็ดหกเจ็ดหกศูนย์กับหกศูนย์
แม่น
นั่นแหละห้าวงกลมให้ไล่ไว้ให้แล้ว
หันมาทางผิดจักนิดนะ
เดี๋ยวนะครับผม
เอาเอา
นั่นเนี่ยสุดท้าย
เอาแคปหน้าจอครับ
ข่อยว่าอยู่น้ำกันยี่สิบสี่ชั่วโมง
บ่ได้เอาแบะ
บ่มีมือ
ในโลกเบาผู้เดียวเราก็บ่เว้าให้
แม่น
แม่นบ่ต้องมาอยู่น้ำหมูจังได๋ไทย
ล่าสุดพี่เบามาย้ำให้อยู่ที่ละ
ก็สิให้กันเนาะกันสองคน
บ้านเสี้ยนรุ่นนะครับ
เพิ่นว่าให้กันดีอยู่เด้
แคปหน้าจอนะครับผม ย้ำเสมอไม่กลับตับแตก ถ้ากลับมามันก็เยอะกลับเอาเองนะครับผม ตัวเลขก็แค่
เหลี่ยมนะ
บนหางหนึ่งล่างหางหนึ่งนะครับผมไม่เยอะนะ
เพิ่นหันไปสุด
เอาสั้นๆเน้นๆเด้อพี่น้องเด้อเอาไปพิจารณา
ถามกี่ครั้งก็ยังคงเป็นตัวเดิม ไม่เปลี่ยนแปลงไม่เพิ่มเติมนะพี่บ่าว
ครับผมไม่เพิ่มเติม
ค่ะ
ถ้าเพิ่มเติมคือ